แกงจืดสามกษัตริย์เนี่ยอันนี้เป็นงานเขาเรียกว่า
ชาววัง
เป็นชาววังเนาะอันนี้เป็นสูตรที่มาจากนะครับที่มาจากห้องเตรียมพระกยาหารอ่ะมาถึงเมนูนี้เมนูนี้เป็นเมนูที่เขาเอาไว้ใช้ในงานพระราชพิธีต่างๆเนาะเช่นขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานโกนงานอะไรต่างๆนะเคยกินไหมคะ ส่วนใหญ่พวกไพร่สถุนไม่ได้กินกันนะครับนะ
เราหมดเลยนะเนี่ย
เราไพร่มากเลยอ่ะ
วันนี้เราจะเป็นผู้ดีตีนแดงนะ
อะไรนะ
ใช่ค่ะนะส่วนใหญ่นะ
แล้วถุนเนี่ยเต็มเลย
ส่วนใหญ่นะครับมันเป็นงานราชพิธีต่างๆเนาะไพร่สถุนไม่ค่อยได้กินกันนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้เราจะยกจากเป็นไพร่เนาะขึ้นมาสู่ในรั้วในวังนะครับทำตัวให้สู่ในรั้วในวังด้วยนะครับ แกงจืดสามกษัตริย์ประกอบด้วยอะไรบ้างครับกุ้งไก่หมู ไม่มีน้ำเต้านะครับปูปลาก็ไม่มี
ปลาไม่มี
กุ้งไก่หมู เขาใช้กุ้งสดนะครับกุ้งสดอาจจะไซส์เล็กๆนะครับไซส์เล็กๆเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้สันในไก่นะครับแต่วันนี้สันในไก่นะครับมีคนชิงตัดหน้าเราไปก็เราใช้อกไก่ได้แล้วก็หมูสันนอกได้สันนอกสันในได้หมดเลยครับอ่ะวิธีการทำนะฮะทุกคนพยายามจำขั้นตอนนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันออกสอบนะครับ วิธีการทำ เอากุ้งมาเลยนะครับนะกุ้งเนี้ยก็เดี๋ยวเราแบ่งกันนะว่าคนละสองสามตัวก็ได้สามตัวเดี๋ยวกำหนดให้ แกะเปลือกกุ้งเอาออกให้หมดเลย อ่ะนี่นะกุ้งเรียบร้อยนะครับ
แกะหมดเลย
ได้แกะหมดเลย กุ้งเอาวางไว้แล้วใช้มือนะ นี่นะใช้ใช้มือนะครับนี่นะ ใช้มือ แล้วก็ นี่ค่ะผ่าให้เป็นสองชิ้นเลย
ผ่าสองชิ้นค่ะ
ใช่ค่ะผ่าให้เป็นสองชิ้นเลยนะฮะ
ตัวหนึ่งคือผ่าครึ่ง
ใช่ค่ะหาครึ่ง บางไม่พอนะคะ เล็กด้วยค่ะ
เป็นเส้น
ไก่ซอย
ใครชอบหั่นใหญ่ระวังให้ดีนะครับ
แต่ชอบใหญ่โดนแน่
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้ำตาร่วงแน่ คำว่าสามกษัตริย์นะครับมาจากคำว่านะฮะ หนึ่งกุ้งสองหมู สามไก่ครับ อ่าแล้วเราก็ตัดให้มันเท่าๆกันนิดนึงแต่อันนี้อย่าทิ้งนะครับเดี๋ยวเราไปใส่น้ำซุปนะครับ อ่า ไก่ที่จริงก็เอา ยาวๆนิดนึงก็ได้อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมัดด้วยนี่ครับ ไชโป๊อันนี้เขาเรียกว่าไชโป๊ดอง นี่คือไชเท้าสดถ้าเอาไชเท้าสดไปดองมันจะเป็นไชโป๊ค่ะ อ่ะวิธีการใช้งานนะครับ จ้ะมันจะเหลือเห็นไหมดังนั้นอย่าดองมันจะเหลือน้อยเดียว
อาจารย์คุ้นเคยใช่ไหม
เอาไปล้างให้หน่อยนึง
ครับ จริงๆบอกอาจารย์ดองเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เหรอ
กุ้งจะต้องอยู่ตรงกลางหรือว่าเราต้องเรียงไหมคะหรือว่ายังไง
ไหนคะ อ๋อแล้วแต่เราค่ะ
ยังไงก็ได้อันไหนขึ้นก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ต้องให้มีสามอย่าง
เออต้องให้มีสามอย่างใช้ไอ้ใช้โป๊เนี่ยใช้โป๊ดองนะเอาไปล้างน้ำสักหนึ่งก่อนให้มันคืนตัว ถ้าเราได้อย่างนี้มาเนาะตอนสอบมาตรฐานนะมันได้อย่างนี้มา
ได้เป็นท่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ท่อนเล็กๆท่อนอย่างนี้ไม่พอกันท่อนสั้นอย่างเงี้ย
เอา
ต่อกันไม่รู้จะต่อยังไงแล้วมันง่ายๆนะครับแต่ว่ามันยากกับการมัดนี่แหละอืม เทคนิคนะ ให้เราฝานก่อนฮะเขาเรียกฝานนะเออไม่ใช่ฝานเนี่ยสไลด์เขาเรียกว่าสไลด์
ซอยซอยซอย
ระวังมือ อ่ะสไลด์เสร็จแล้ว
มันจะฉีดยาเลยตีเส้นคนไข้
ทุบให้มันให้ให้มันขยายตัวออกค่ะ
อ๋อทุบให้มันยืดยืดอย่างเงี้ย
ใช่ให้มันยืดยืดให้มันขยายตัวออก
อ่าหาเส้นเลย
อ่ะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ม้วนนี่เลย
โอ้ละเอ
ถ้าลืมทุบนี่โดนหักคะแนนหรือเปล่า
โอ้ไม่หักค่ะแล้วอันนี้แล้วแต่เลยค่ะเนาะ คือทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นเส้นอ่ะ
ทุบให้ station สะเทือน
อ่า
อันนี้เป็นพริก
ใช่ค่ะแล้วก็หั่น นะมันก็จะเริ่มเป็นเส้นมาละ
อ๋อ
อ่ะผมเอาเส้นเดียวพอละเดี๋ยวทุกคนไปทำเอง
หั่นแบบเป็น inspiral
นะอันนี้ก็เก็บไว้พวกนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับเอาไว้ทำไชโป๊ผัดไข่หรือว่าผัดไทยอ่ะ อ่ะทีนี้ผมได้เป็นเส้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่คือเทคนิคละ อ่าพอผมได้เป็นเส้นมาเสร็จแล้วปุ๊บนี่ผมเอานี่มาเลยครับ มาวางเลย ใครจะผูกโบตีลังกาสามตลบก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ ไม่ห้ามฮะ แต่ผมต้องการแค่นี้
เป็นเกลียว inspiral
อ่า เนี่ยแต่ว่าให้มันตึงนิดนึงนะคะนี่อ่ะแล้วก็ตัดออกนิดนึงเพื่อความสวยงาม
ไม่มีในส่วนผสมนะคะตัดออกนะ
อ่าฮะนี่อย่าเอาใส่ในหม้อนะครับไม่งั้นเค็มนะครับเอาแต่ว่าเอาเศษหมูเนี่ยใส่ได้ไอ้พวกนี้อย่าใส่
เดี๋ยวค่ะอาจารย์ขอถามนิดนึง ที่อาจารย์บอกว่าเวลาเราไปเข้าห้องสอบบางทีเขาจะให้มาเป็นแบบท่อนสั้นๆถ้ามันสั้นแล้วเราควรจะทำยังไงคะ
ต่อค่ะ
มัดต่อเงี้ยเหรอ
มัดต่อได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตาย
อุ้ยตายค่ะ
ใครแม่งก็สรรหาเก่ง
อ่า
อันนี้มัดรอบเดียวเหรอคะ
เอาเราต้องถามเขาดีเราจะได้แก้สถานการณ์ถูก
อ่าอ่าอันนี้อันนี้รอบเดียวเนี่ย เนี่ยต้องได้เป็นตัวแบบนี้ เอาความยาวของกุ้งเป็นหลักนะกุ้งไก่หมูให้ได้อย่างนี้แล้วก็มัดด้วยเชือกแบบนี้ครับ
มันมันควรจะยาวพอๆกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือง่ายๆครับอาหารไทยเนี่ยพอตักขึ้นมาปุ๊บเข้าปากพอดีคำไม่ใหญ่เกินไปคือแกงจืดสามกษัตริย์ครับ
คิดดูเวลาสอบมีเวลาจำกัดอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเปลี่ยนจริงๆอะขายฝรั่งไม่ได้เวลาต่อจะต่อยังไง
ฮะ อ่าหกชิ้นนะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเอาวางตรงนี้นะครับเบาๆมือหน่อยนะแล้วไปทำสามเกลอมาสามเกลอนะครับจดเลยทุกคนต้องไปโขกมานะครับสามเกลอ รากผักชี หนึ่งช้อนชา กระเทียมไทยหนึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยเม็ดห้าเม็ด โขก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 รวมกันเลย นะโขกโขกโขกรวมกันเลย เนี่ยรากผักชีก็คนหนึ่งรากก็ได้เนี่ย โขกโขกรวมกันแล้วเสร็จแล้วปุ๊บตักนะครับสามเกลือเนี่ย เอามาเคล้าเคล้าเคล้าตรงนี้นะครับหมักไว้ก่อน ให้ ลูกซุปของเราเนี่ยมันมีความหอมของสามเกลือ
เขาใส่ในเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้
ใช่ค่ะเนี่ยเขาใส่ในนี้ก่อนนะ
เนี่ย
เขาเบาๆนะครับถ้าเขาแรงปุ๊บอะไรเกิดขึ้น
หลุด
มันจะหลุดนะครับ เนี่ยเขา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 แล้วก็พักไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำมาทำไอ้ตรงนี้ อ่ะอันนี้ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้
มัดเสร็จแล้วก็ใส่รากผักชี กระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันหมักทิ้งไว้
เล็มนะครับเล็มนะ แทะเล็มตรงเนี้ยเล็มเอาหัวออกนิดนึงแค่นี้เองอ่ะบางคนหั่นอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้นะคะตัดแต่งก่อนให้เรียบร้อยตัดแต่งส่วนที่กินไม่ได้ออกไป เนี่ยกินไม่ได้นะครับ ไม่กินได้นะ เวลาเราหั่นใส่ต้มเนาะก็ต้องการประมาณสัก สี่เซนเนี่ย โดยประมาณ สี่เซนก็ประมาณนิ้วครึ่งอ่ะนิ้วครึ่ง ถ้าเราหั่นอย่างเงี้ยเราเริ่มหั่นปึ๊บ อ่าปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บถ้าเรายังไม่มีความมั่นมั่นมั่นใจหรือว่าเนาะเราก็เอามาต่อกันนี้ก็ได้ ต่อกันมันจะได้เท่าๆกันทุกอันแต่ถ้าเรามีความมั่นใจแล้วเป็น professional แล้วนะครับตัดหางออกปุ๊บตัดครึ่งเลย ต่อเลย สี่เซนหนึ่ง สอง อ่าสามก็จะเหลือหน่อยนึงอ่ะเห็นไหมก็จะไวขึ้น นะกับการที่เรามาหั่นทีละครั้งทีละครั้งเนี่ยมันก็จะช้าเห็นไหมดังนั้นเนี่ยพวกเราต้องฝึกนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะอ่าอันนี้หัวไชเท้าไชเท้าสดนะ หัวไชเท้าสดเนี่ยก็เดี๋ยวหั่น หั่นขึ้นก่อน อ่าหั่นขึ้น ใช่ครับ ไม่ต้องเอาเยอะ คนละท่อนคนละท่อนพอ อ่ะเดี๋ยวเอาก็คนละหนึ่งท่อนก็พอแล้วเนาะหนึ่งท่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะ เมื่อเราได้หนึ่งท่อนมาปุ๊บนะฮะเราก็เอาส่วนที่มันเนี่ยมันตรงๆนะฮะแล้วก็ หั่นครึ่งเสร็จแล้วนะครับเซาะร่องมันเซาะร่องนะฮะเซาะร่องนะครับด้วยการนะครับบ้างมันอ่ะ ถามว่าถ้าเราเราจะหั่นแบบ ตรงๆอย่างนี้ได้ไหมได้ฮะ อันนั้นก็ให้สถุนกินกันนะเนาะ ของเรานี่มันในรั้วในวังอ่ะท่านเจ้าขุนมุนนายแล้วไม่อย่าไปเซาะร่องเยอะเกินนะครับไม่ใช่โอ้ยแมคโครมาจกเอาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสูญเสียอีกอ่ะ นิดเดียว อืม นะ อ่ะอันนี้ไม่ออก ก็คือง่ายๆเลยนะครับพวกเรานะ อันแรกเอียงมีดสี่สิบห้าองศาและเอียงเนี่ยเราก็เอาตรงๆเนี่ยมันก็จะออกละ นะฮะเนี่ยมันก็จะออกละ เสร็จแล้วปุ๊บเราหั่นนะครับอย่าหั่นใหญ่เกินนะครับถ้าเราหั่นชิ้นหนาเกินจะต้องใช้เวลาต้มนานนะครับ เพราะว่าเมนูเนี่ยเขาให้เวลาเราแค่ยี่สิบนาทีนะ ถ้าเราไปหั่นหนาแบบนี้เหมือนเราเหมือนที่เราทำ
ถูกไปก็สิบนาที
อะไรนะ เราทำข้าวมันไก่อะหั่นหนาๆแบบนี้นะ ต้มประมาณชั่วโมงหรือไม่สุกนะครับดังนั้นเราก็ต้องหั่นบางนิดนึงนะประมาณครึ่งเซนนะครับ ไม่เห็นภาพ ครึ่งเซน นี่เนาะครึ่งเซนโดยประมาณ
เอาออกไหม
อ่าใช่ครับ
เอาไม้บรรทัดเข้าห้องสอบแล้วเหรอ
ได้หมดค่ะอืม ครึ่งเซน ครึ่งเซน
เอาถุงมือเข้าห้องสอบด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ถุงมือได้เหรอคะ
ได้สิ
หยิบทุกอย่าง
อืม
แต่เพราะเป็นคนสกปรกไงต้องเอาถุงมือมาผม
อ่าเห็นไหมนี่อันนี้ก็มาขนาดนี้นะเนี่ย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 
ใส่ก่อนจัดจาน
อันเนี้ย ถ้าเราหั่นอย่างนี้โอเคครับใช้ได้ครับแต่ถ้าเราต้องคำนึงว่าเราจะเสิร์ฟแบบไหนเขาให้เราเสิร์ฟแบบไหน เสิร์ฟใส่ถ้วยแค่นี้เราไปหั่นชิ้นเนี้ย มันใหญ่เกินไปค่ะ หั่นเล็กนิดนึงค่ะนะแต่ถ้าเราหั่นเล็กปุ๊บมึงอย่าไปผ่าตรงนี้เราอย่าไปผ่าตรงนี้อีกนะ
ลายค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยลายหายเลยเราก็เฉียงนิดนึงนะมันก็จะได้ ชิงชิงเฉียงเฉียงเฉียง อ่ะแล้วก็หั่น นะหลบนิดนึงนะมันก็จะสวยเวลาเราขึ้นจานแต่ว่าท่านเจ้าขุนต้องการแบบเอ่อยกซดอ่ะแบบชามเดียวอย่างเงี้ยมันเออเห็นไหม มันก็จะสวยงามแต่ถ้ามันยกซดแล้วอันเนี้ยโอ้โห อันนี้หมาแล้วอันเนี้ย เอาอีกนี้ไปบวยสามสิบที ไปเลย โอเคใส่ลงไปแล้วครับหนึ่งถึงสามสิบครับ
ใส่ผักใบเขียวและปรุงปรุงปิดไฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับปิดไฟเลยแล้วก็ปรุงหน่อยนึงก็ได้ปรุงข้างนอกอ่ะ พอได้จมน้ำแล้วก็ปรุงเลย